พระมหาเทวีเจ้าคือใคร ทำไมคนแห่ต้อนรับกันแน่นหัวลำโพง เล่นเอาหลายคนถึงกับงงงวยไปตามๆกันเลยนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ปรากฏภาพสาวสองใส่ชุดสีชมพูนั่งรถไฟมายังหัวลำโพง มีคนแห่มาต้อนรับกรี๊ดกราดกันแน่นหัวลำโพงเลยทีเดียวค่ะ เล่นเอาหัวลำโพงนั้นแทบแตกเลยก็ว่าได้ และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเธอไปพร้อมๆกัน แม่หญิงลีเจ๊อย่าวีน พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เน็ตไอดอลสาวสองสุดฮาต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นมีความชอบส่วนตัวคือละครเรื่องเพลิงพระนาง และชื่นชอบตัวละครพระมหาเทวีเจ้านำแสดงโดยยุ้ยจิรนันท์ในตอนนั้น เธอก็ได้ทำคลิปเลียนแบบตัวละครอยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นที่จดจำของคนติดตาม ซึ่งแฟนคลับก็เลยอวยยศหรือตั้งชื่อเธอให้เป็นพระมหาเทวีเจ้า ผู้ปกครองเมืองทิพย์ซึ่งก็คือชื่อเมืองในละคร เมืองทิพย์ก็คือเมืองที่สมมุติขึ้นโดยไม่มีอยู่จริงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ก็กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ทันทีค่ะ และคลิปที่ทำให้เธอนั้นโด่งดังเริ่มจากการที่เธอไปทำผมที่ร้านเสริมสวยของน้องคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าทิพย์แล้วมีการถ่ายคลิปไปด้วยกัน พอทำไปทำมาก็เกิดการวีนใส่กันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทางด้านของพระมหาเทวีเจ้าเองเนี่ยได้แสดงอารมณ์ออกมาด้วยการด่า ถือเป็นต้นกำเนิดของแม่หญิงลีเจ๊อย่าวีนค่ะ พระมหาเทวีเจ้ามีชื่อว่าพี่หญิงลี น้องเฟิร์น 28 หรือชื่อเดิมว่าชาตินะคะ ชื่อจริงบุหงาวลัยคงขวัญ เป็นชาวจังหวัดปัตตานี ทำคลิปมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 แล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันนะคะในกลุ่ม LGBTQ ด้วยค่ะ ส่วนคู่หูอีกคนนึงนะคะ ชื่อว่าทิพย์ค่ะ หรือชื่อเดิมว่าเป้เมย่าลินดา ชื่อจริงก็คือลินดาบุญศรีเจริญนะคะ เป็นชาวจังหวัดปัตตานีเหมือนกัน อายุ 34 ปี ทั้งคู่ก็รู้จักกันมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ชอบถ่ายทำคลิปมาหลายปีแล้ว แต่ก็เพิ่งจะมาดังเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง และล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town เลยก็ว่าได้นะคะทำเอาหัวลำโพงแทบแตกค่ะ เมื่อพระมหาเทวีเจ้าเดินทางเข้าสู่กทม.เป็นครั้งแรกโดยรถไฟ ซึ่งเมื่อถึงหัวลำโพงค่ะ ปรากฏว่ามีพสกนิกรและเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ต่างรอต้อนรับกันอย่างล้นหลาม ชนิดที่ต้องบอกว่าหัวลำโพงแทบแตกกันเลยทีเดียวหากใครที่เข้าไปติดตามเพจของเธอนะคะ ก็จะเห็นคลิปฮาๆต่างๆมากมาย อย่างคลิปเล่นสเก็ตบอร์ดจนล้มก้นกระแทกก็เป็นคลิปล่าสุดเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงถ้าเผื่อใครอยากจะติดตามเธอก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Veen นะคะ VEEN นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวร้อนแรงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะคะ ที่เพจกิจกรรมทำกินนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ส่วนเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดตามนะคะ channel กิจกรรมทำกินก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Channel กิจกรรมทำกินกันไว้นะคะ รับรองว่าทุกคนที่เข้ามาชมในกิจกรรมทำกิน จะไม่พลาดทุกข่าวสารแน่นอนค่ะ